ช่องเคไทยสวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิถีชีวิตชาวนาหรือการทำนาในยุคปัจจุบันนะครับ คือยุค สี่จี ห้าจี นะครับ วันนี้จะพามาดู การหว่านข้าวนะครับ มาดูซิว่าปัจจุบันนี้นะครับ ในยุค สี่จี ห้าจี นี้วิวัฒนาการมันได้เปลี่ยนแปลงไปจากยุคก่อนยังไงนะครับ ก็คือปัจจุบันนี้นะครับ มีการนำเทคโนโลยีนะครับ เข้ามาช่วยในการ ทำนานะครับ ในการทำเกษตรต่างๆ หลายรูปแบบนะครับ รูปแบบหนึ่งก็คือ การใช้โดรนนะครับ การใช้โดรนเนี่ย มาช่วยในการทำนานะครับ ก็คือจะช่วยในเรื่องของ การหว่านปุ๋ยหว่านข้าวนะครับ การพ่นยาพวกนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็คือ เป็นการหว่านข้าวนะครับ หลังจากที่ได้เตรียม พื้นที่เตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการหว่านข้าวนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการใช้โดรนนะครับ ใช้โดรนในการบินขึ้นไปหว่านเลยนะฮะ ก็คือเพื่อ ความสะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นวิวัฒนาการที่มีการพัฒนาขึ้นมาในโลกปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งมัน ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ สมัยก่อนนี้อาจจะใช้ในการปักดำนะฮะ แล้วก็มาเป็นการหว่านโดยการใช้คนนะครับ แล้วก็มีเครื่องพ่นแบบสะพายหลังนะฮะ ซึ่งแบบนั้นอาจจะต้องใช้คนจำนวนมากในการเดินเรียงแถวหน้ากระดานขึ้นเอ่อลงไปหว่านไปย่ำในพื้นนาเลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับก็มีโดรนนะครับ บินหว่านได้เลยนะฮะ เป็นการพัฒนานะครับ การใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันนี้เข้ามาผสมผสานในการ ทำนานะครับ เนี่ยหลังจากที่ได้เซต เครื่องเซตอุปกรณ์เซตระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บินได้เลยนะฮะ โดรนนี้ก็เป็นเป็นเป็นโดรนที่สามารถหว่านได้ทั้งปุ๋ยนะครับ หว่านข้าวนะครับพ่นยานะฮะ ซึ่งในขั้นตอนการพ่นยาเอ่อการพ่นเอ่อการหว่านข้าวนี้นะครับ ก็จะ ตัวโดรนก็จะมีถังนะครับถังบรรจุข้าวที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยสำหรับที่จะมาหว่านนะฮะ นี่คือกัปตันนะครับ กัปตันของเรานะครับ นักบินนะครับ กัปตันแจ็คนะครับ ก็ทำหน้าที่บินนะฮะบินหว่านข้าวไปเลยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับในปัจจุบันนี้นะครับการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยนะครับ วันนี้ที่เราบินนะครับ โดรนสองลำนะครับ โดรนนี้ก็จะมีหลายไซส์นะครับมีหลายขนาดในการในการเอ่อเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ ก็อยู่ที่ขนาดความจุนะครับ ก็ ความจุมากลำตัวโดรนมันก็จะใหญ่ขึ้นตามนะครับ นี่ครับก็เอาข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับใส่เข้าไปในถังบรรจุที่อยู่ด้านบนของตัวโดรนแบบนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่ก็ รู้สึก จะเปลี่ยนทุกรอบนะครับบินรอบหนึ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ ตัวตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยเมื่อพร้อมก็จะบินขึ้นไปหว่านได้เลยนะครับ การใช้โดรนมา ช่วยในการหว่านข้าวนี่นะครับ ก็คือสะดวกรวดเร็วนะครับ ใช้เวลาอันสั้นนะครับ ใช้ คนทำงานเนี่ยจำนวนน้อยนะครับ อาจจะแค่ สองสาม คนเท่านั้นเองนะครับซึ่งเมื่อก่อนอาจจะใช้เป็นเป็นห้าคนสิบคนนะครับแล้วแต่พื้นที่การทำนานะฮะ นี่ครับเมื่อทุกอย่างพร้อมก็บินขึ้นได้เลยนะครับ ก็คือการบินนี้เขาจะมาร์กตำแหน่งไว้นะครับว่าจุดสิ้นสุดหรือว่าจุดที่ได้หว่านไปแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับก็ไปหว่านต่อจากจุดเดิมได้เลยนะครับซึ่งง่ายนะครับ เป็นการใช้เทคโนโลยีมาผสมผสานนะครับ พื้นที่นาห้าสิบไร่ร้อยไร่นี่นะครับบิน บินไม่ นานนักนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ คนทำงานก็ไม่ต้องลงไปเดินไปลุยในในในพื้นนาแล้วนะครับ นี่ฮะนั่งอยู่ข้างบนคันนาแบบนี้นะครับก็ทำหน้าที่ คนบินก็บินไปนะครับในส่วนของการบินนะครับคนที่ ทำหน้าที่เติมข้าวนี่ครับหลังจากหว่านเสร็จนี่ฮะโดรนก็จะบินกลับมานะ ก็เติมข้าวลงไป ง่ายมากนะง่ายแล้วก็สะดวกนะครับก็มันไม่ใช่เพิ่งจะมีอ่ะจริงๆมันมีมานานนานแล้วนะครับการใช้ เทคโนโลยีหรือการใช้โดรนเข้ามาช่วยในการทำนาแบบนี้นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าวิธีการและขั้นตอนเขาทำกันยังไงนะครับ ที่เห็นนั่งรับลมชมวิวกันอยู่นั่นนะครับเมื่อก่อนไม่มีแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโอป่านนี้ลงลงย่ำลงลุยนากันลงไปหว่านกันแล้วนะครับ พอเปลี่ยนมาใช้โดรนในการหว่านนี่นะครับ ก็สามารถที่จะนั่งชมวิวได้สบายๆนะครับตามคันนาเนี่ยนะฮะ ก็ให้โดรนทำหน้าที่บินไปนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็นเทคโนโลยีที่วิวัฒนาการขึ้นมาในในยุค สี่จี ห้าจี นะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ เทคโนโลยีที่เอาเข้ามาช่วยในการทำเกษตรทำเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำนาหรือว่าเป็นเกษตรแบบอื่นนะครับ ก็หนีไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้นนะฮะ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับสะดวกสบายมากในการทำทำทำนาแบบนี้นะครับ แต่มันก็ แลกมาด้วย การลงทุนนะครับ แต่ก็ทุนนะทุนในเรื่องของเอ่อ แรงงานนะครับ ทุนในเรื่องของระยะเวลาไปได้เยอะไปได้เร็วมากนะครับ ดีครับ คนงานเราก็ทำหน้าที่เติมข้าวนะฮะคนเติมข้าวก็เติมอย่างเดียวนะครับ นักบินก็รอบินนะฮะ วันนี้โดรนสองตัวนะครับโดรนสองตัวพื้นที่ในการหว่านวันนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ไร่นะครับก็ใช้เวลาไม่นานไม่นานนักนะครับ ก็บินวนอยู่ในลักษณะนี้นะครับเรื่อยๆนะครับเติมเสร็จแล้วก็ขึ้นบินไปหว่านนะครับหว่านเสร็จข้าวหมดก็บินกลับมาเติมข้าวใหม่นะครับ วนอยู่ลักษณะนี้นะครับจนกว่าจะแล้วเสร็จนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยการหว่านข้าวจะเห็นคนคนลงไปเดินย่ำเต็มเต็มพื้นนาเลยนะครับ ตอนนี้มองเห็นแต่แต่โดรนครับโดรนบินอยู่บนท้องฟ้านะครับทำหน้าที่หว่าน เท่าที่ผมสังเกตนะครับโดรนที่บินเนี่ยนะครับเที่ยวหนึ่งนะฮะกลับมาเนี่ยนอกจากที่จะมาเติมข้าวแล้วเนี่ย จะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกรอบเลยนะครับซึ่งผมก็ยังมองว่า แบตเตอรี่เนี่ย ความจุมัน มันน้อยไปนิดนึงนะครับคือมันต้องเปลี่ยนทุกรอบเลยหลังจากที่ลงจอดนะครับ ผมว่าในอนาคตเทคโนโลยีคงจะ พัฒนาขึ้นนะครับทำให้แบตเตอรี่ ลูกหนึ่งเนี่ยต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับน่าจะบินได้หลายรอบมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นี่นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกรอบเลยหลังจากที่ลงจอดนะครับ เพราะฉะนั้นว่าอุปกรณ์ในการ บินเนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องปั่นไฟมาด้วยนะครับเครื่องปั่นไฟมาด้วยนะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่สำรองค่อนข้างเยอะนะครับหลายลูกมากนะฮะ ก็คือชาร์จรอเลยนะครับ ลงจอด เติมข้าวเปลี่ยนแบตลงจอด เติมข้าวเปลี่ยนแบตอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าเทคโนโลยีมันน่าจะจะบินได้หลายรอบมากกว่านี้ต่อการ ใช้แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการนะครับในยุคการทำนาปัจจุบันนี้นะครับ ในการใช้โดรนเนี่ยเข้ามาช่วยในการทำนาทำเกษตรกรรมนะครับ ขอบคุณนะครับ